เนอร์เมคอัพ
ก็ใช้เยอะอะ
ค่ะ
นี่นะคะมาสวัสดีค่ะ
มันต้อง ใช้เยอะมาก
เรานะคะจะไปเก็บการทำการเก็บผมก่อนนะคะ
แบบนี้ค่ะ
เราจับทั้งหมดทั้งหมดแล้วนี่เป็นผมปลอมของเรา
ถ้าเกิดผมหนูฟูนะ
ซื้อมา 4,800 ครับของแท้
ซื้อให้ใหม่ด้วยถ้าเกิดผมหนูฟูนะ ถ้าเกิดเก็บมั่ว
นี่นะคะเป็นอย่างนี้ค่ะเก็บเป็นก่อนนะคะที่เราเสร็จแล้วหลังเราเสร็จแล้วเรามาทารองพื้นก่อนนะคะ
แบรนด์เนมหอมมากเลย
ทารองพื้นนะคะนี้อ้วน
วิธีการแต้มรองพื้นนะคะ ก็จะแต้มกันอย่างนี้ค่ะ แต้มตรงสันจมูกด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ แล้วก็แต้มตรงนี้เป็นอย่างแรกเลยต้องเยอะๆหน่อยอย่างนี้
นี่นะคะเราก็มา
จับอย่างนี้นะคะ
ให้เยอะนะคะ
จับจีบอย่างนี้
จับก่อนนะคะเสร็จแล้วก็ทำบีบเหมือนจิมโบะ
ทำแบบนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ตบตรงนี้ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ
ตบไปด้วยค่ะ
อันนี้ก็เป็นอย่างที่สองนะคะ
อย่างที่สองนะ
ทำจมูกนะคะ ไปทำจมูกนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ทำใต้ตาค่ะ ใต้ตาแล้วบนบริเวณใบหน้านะคะ อันนี้ก็คือหน้าผากค่ะ เก็บผมให้แน่นนะคะ โอเค หลังจากนั้นเอามาทาที่อื่นบ้างนะคะ ก็ทำให้หน้าขาวฟอก
อีฟุกมีกระจกไหม
มันไม่มี ก็ทำให้หน้าขาว
จะแต่งหน้าเหรอ
ก็
จบ
ทำให้หน้าขาวฟอกนะคะ ก็ทำให้หน้าของเราสวยงามวิ้ง
แหลกเลยเครื่อง
สกดพร้อมกันนะคะชมพูพิงชมพูพิงนะคะ
ถ้าเกิดว่ามันไม่พอนะคะ ก็เติมใหม่ได้ค่ะ นี่นะคะ ส่วนแก้มของเราไม่พอค่ะ
ผมเราเก็บไว้นะเพราะเดี๋ยวผมมันฟูค่ะเราต้องทำก่อน
เครื่องดับ
เขย่านะคะ ถ้าเกิดว่าของใครดีก็ไม่ต้องเขย่าบีบเลยปืดเดียวค่ะ
ไม่จำเป็นเรื่องของดีนะคะใช้ของถูกก็ได้ค่ะเพราะมันก็เหมือนครีมรองพื้นทั่วไปค่ะไม่จำเป็นซื้อของเป็นร้อย ประมาณ69 บาทก็พอนะคะไม่ต้องใช้พอประมาณนะคะประหยัดประหยัดแบบไม่ต้องเปลืองไม่ใช่ต้องใช้ของแบรนด์เนมไม่ใช่ลูกเศรษฐีธรรมดานะคะดิฉันก็ไม่แค่คนสามัญชนธรรมดาค่ะ ไม่ต้องซื้อของแพงๆแบรนด์เนม ดูนะคะ20 บาทอีสัตว์
เนี่ยค่ะ ก็แต้มไปต่อเลยค่ะตรงนี้นะคะ แต้มตรงนี้ไปนะคะ
ของกูก็ซื้อมาแค่39 บาทเอง
แล้วอันนี้ก็มาแต้มตรง
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
สันจมูก
ที่กูบอก 55 บาทเนี่ย10 บาทเองเข้าใจไหมเนี่ย
นี่ก็มาแต้มตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ
ชมพูพิงค์นะคะชมพูพิงค์
ตรงนี้ก็จะดูออกทุเรศหน่อยนะคะ ก็ต้องขอโทษทีนะคะ
หน้าตามึงทุเรศแล้วอีควายอีดอก
ก็ต้องแต้มตรงนี้หน่อยค่ะ
อีถลอก
ตรงนี้นะคะ ก็แต้มเลยค่ะ แต้มนะคะ ตรงนี้
เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะเราจะให้น้องมารีการแต่งหน้าให้เรานะคะเดี๋ยวน้องมารีจะลงเองนะคะคลิปต่อไปนะคะโอเคนะคะดูหน้าตาน้องมารีค่ะมารีค่ะเชิญกล้องหน่อยค่ะ พอลลี่ค่ะเชิญค่ะเชิญตัวพัลลี่นะคะ นี่ค่ะน้องพัลลี่นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่นะคะน้องพัลลี่ของเรานะคะ จะมาสอนของเรากันการทำหน้าของน้องมะตูมนะคะ <coughs> ไปเลยนะคะเราเก็บของเราก่อน
ก็เหลือบตา
นี่นะคะ
มันก็จะดูแบบหน้าเราเองออร่าเราเองเลย ก็ดูแบบเสีย
ให้ชมพูพิงก็เก็บใต้ตาให้หมดนะคะ เพราะว่าเราแบบเดี๋ยวพอใส่ขนตาปลอมหนังมันจะย่นนะคะ ใต้ตานะคะ เก็บสีชมพูพิงให้หมดเลยค่ะ
ทีนี้ก็ทำแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีเหงื่อ
อุ๊ยอะไรออกอ่ะ
หรือว่า
อี
อะไรอ่ะ
ถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นหมดนะคะ
ไม่มีอะไรเลย
ออกเพิ่ม
ค่ะ
นะคะแล้วก็ตา
ทำอย่างนี้ค่ะ ทำอย่างนี้ค่ะ ทีนี้ก็ ไม่เสร็จแล้ว
นี่นะคะ
ดิฉันมีเหงื่อออกค่ะ ถ้าเกิด
ชมพูพิงนะคะชมพูพิง
แบบอย่างไรมีเหงื่อออกนะคะใช้กระดาษซับหน้ามันรุ่นนี้ค่ะ ไม่แพงมากค่ะ 17 บาท ซื้อได้ห้างสรรพสินค้าหรือ ห้างชั้นนำนะคะ ก็จะเป็นเซเว่นก็มีขายค่ะ
คุณนะคะ
ราคา 17 บาทเองค่ะ
นี่นะคะดูดี เดี๋ยวไปดู
หนูต้องใช้ต่อไป
นี่ค่ะเราใช้เป็นของแบรนด์ย่อมชั้นนำ
ห่วยแนะนำอยู่นั่นแหละ นี่นะคะ
ถ้าไม่นำมันจะใช้ได้ไหมอีสัตว์ นี่ของแบรนด์เนม
เอออีควาย
เป็นย่อมชั้นน
เร็วๆดิหนูจะใช้แล้วไม่มีแป้งแล้ว
ำนำก็ขำเลยควาย นี่นะคะแบรนด์ชั้นนำ
ก็ต้อง ต่อห่วย
ตบเลยตบไปตบไปสิ
หมดเร็วเร็วโอ๊ยไม่ใช้แล้วชิบหาย สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนนะอันนี้ก็ลองพื้นไปได้แล้วค่ะ ไม่มีกระจกค่ะ ไม่มีกระจก ดับก่อนนะคะ
มาตู้มึงให้มันไปไปกูรำคาญไปข้างนอกไปให้มันแต่งหน้าอยู่ข้างในนี่แหละ อยากแต่งหน้าให้มันแต่งไปปล่อยมัน มันแต่งไป
เอากระจกคนอื่นเข้าไป
ให้มันแต่งไป
กูดูกระจกเองก็ได้
กระจกตัวเองก็มี
เดี๋ยวไปข้างนอกให้มันแต่งคนเดียว
ก่อนแป๊บนึงไอ้นั่นมันปัดเข้าไปข้างใน
อีแม่ไม่เธอ
เนี่ย
นี่ยก
โทษนะคะเพราะว่าอารมณ์เสียของน้องเขาค่ะมันวุ่นวายอีสัตว์อีหลอก
นี่เออมันต้องเยอะ
โอ้ยควาย
อีแม่ย้อยหีแปดหีแปดคุณเก้า ไม่ใช่มืออาชีพค่ะแค่มือสมัครเล่นการลงทำ YouTube ของเรานะคะ คลิปนี้เกิน 2,000 วิวเมื่อไหร่นะคะน้ำจุ่มจะลงคลิปเลยนะคะ
จะมีคลิปด่าอีเจนนี่ด้วยค่ะ
หน้าด้านตอแหลอดคนชายไม่ได้ตลอดเลยค่ะ
เสแสร้งค่ะ
หีแปดคูณเก้าอีถลอก
ใช่แล้วค่ะ
เป็นนะคะเราจะมาทำการกรีดอายไลเนอร์นะคะ เราไม่กรีดหรอกค่ะวันนี้เรา ถูกอีเจนนี่อีสัตว์ใช้แค่นี้พอหน้ามึงอะ
นี่นะคะอันนี้ก็แค่รองพื้นไปแล้วค่ะ
นี่นะคะ
เวลามีกระจกมีแสงแสงแสงค่ะ
นี่นะคะอะไรอีกอะอีโทรศัพท์บ้า
ออรี่หน้าหีไง
ไม่ถ่ายแล้วน่าเบื่อ
กูไม่ได้ขอร้องให้มึงถ่ายเลย
โทรศัพท์
นี่ค่ะ
เอง
ลิปสติก
ค่ะ
กลิ่นเชอร์รี่
เออ อีห่าเย็ด
ใครเรียกกันคะ
ก็ได้ลองพื้นดูนะคะ เห็นไหมคะ หน้าขาวพอกเลยตอนนี้นะคะ ได้เหงื่อออกมาแล้วค่ะเหงื่อออกมาแล้ว
ถ้าเหงื่อออกนะคะให้ใช้กระดาษ
ไม่แพงค่ะรถนี้ค่ะ
ดมหอม
ค่ะอ๋อค่ะ
สีเลือดอีเหี้ย
นี่เลยค่ะลิปสติกของเราน้องมะตุของน้องพาริสนะคะเพิ่งซื้อมาเชื่อมาหน่อยนะคะลูก
ซื้อมา2,800ค่ะ
280 บาทของแมนชั่นนามซื้อมาจากทั่วโลกเกาหลีค่ะ กินเลยคะ
กลิ่นเชอร์รี่ค่ะ
รูปปากหน้าชานะคะเชอรี่เชอรี่พิงค์ นะคะนี่ค่ะ
ถ่ายตะลึงถ่ายตะลึง
จะบ้าเนี่ย มินไม่น่าเลยอะดูปากฉันสิพันลี่
นี่ค่ะได้
นั่งเก็บมาอีกฮะ
มัชออนค่ะ
เอาไปจะรับก่อน
ไม่ได้แต่งหน้าค่ะแต่งจะจืดค่ะ
ไม่ใช่มืออาชีพนะคะนี่แค่มือสมัครเล่นนะคะ เรายืมแป้งเป็นนะคะตบไปข้างๆของแก้มเนี่ยค่ะ มันเลอะเมื่อกี้ทาตะเลิดนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ
นะ
แบบตลกตลกแบบ สามัญชนเกาหลีเกาหลีค่ะ นี่เหมือนนางหนูดอกค่ะ
เป็นนะคะ
มึงเก็บของแม่มึงด้วยถ้าคราวนี้เขาด่ากูไม่สน
กลิ่นหอมมากเลยนะคะ อยากให้กล้องรับกลิ่นแบบ CPU แบบสร้างอเดตแบบครับคนรับกลิ่นมากเลยค่ะว่า มันหอมจริงค่ะ นี่ค่ะกลิ่นเชอรี่ อี แค่นี้นะคะก็เสร็จแล้วค่ะของน้องมะตูมนะคะต่อไปนะคะให้น้องจะเป็นการกรีดอายไลเนอร์นะคะ หนูดี ฉันขอยิ้มทาคิ้วหน่อย
แป๊บนึง
อะไรทาคิ้ว
ยิ้มพี่เขียนคิ้วหน่อย
ที่เขียนคิ้ว
สาวเขียนคิ้ว
แป๊บนึงอีนี่มันปิดยาก
อยากกินน่ะเฉาก๊วยอีเฉาก๊วยฟุกเฉาก๊วย
เฉาก๊วยค่ะเฉาก๊วย
อีควายถ่ายกล้องอยู่
เฉาก๊วย
อีควาย
เฉาก๊วยค่ะเฉาก๊วย
ถ่ายกล้องอยู่อีสัตว์ มาเฉากงเฉากล้วยอีเหี้ย
เฉาก๊วยค่ะเฉาก๊วย
เอาที่อยากคิ้วหน่อย
เออกำลังอีเฉาก๊วยอยู่เลย
นะคะ น้องตูมนะคะจะ นะคะ อะไรในของเรานะคะ ก็เป็นที่เขียนคิ้วของเรานะคะ
เฉาก๊วยหนึ่งถ้วย
นะคะ
ตัง โอ้ยยาคุมยาคุมฉัน
เขียนให้เข้มๆนะคะ
เอาเฉาก๊วย สองถ้วยที่ไหนบ้าง ที่ไหนได้บ้างพี่เติ้ล ที่ไหนเป็น10 บาทเลยนะ เอาเป็นสองถ้วย เอาหวานหวานนะ
อีนี่ครับ อีนี่เอาเหลือ10ไป โง่จริง ตกคณิตแล้วมั้งเนี่ย
ผมแม่มีแค่นี้หนึ่ง นี่เป็นเลย รวมอันนี้ด้วย
ตูมไม่กินน่ะ
วิดีโอของน้องพอลลี่นะคะ
ตูมไม่ซื้อหรอก
นี่นะคะของน้องพอลลี่นะคะคลิปวิดีโอของพี่เต้น ถึง40,000 วิวแล้วนะคะ
เปิดมาได้เลยค่ะ
กูว่าแล้วเขาหัวเราะเหี้ยอะไร หูแมวกูลืมเอาออก
บอกอะไร บอกอะไร
เกี่ยวแล้ว
นะคะ
ยาคุมกำเนิดฉัน
โอเคค่ะ
เฉาก๊วยค่ะเฉาก๊วยอย่างดังเลย
นี่ก็ชาวกล้วยด้านบ้านแล้วกูก็ถ่ายโอ้ยชาวกล้วยชาวกล้วย
วีดีกว่าเสียงเนี้ย
เอาเสร็จตั้งไหนอะ แอปเหรอ แอปแบบว่าจะทำให้หน่อยดิ
ทำอาหารได้อย่างเนี้ย แล้วก็ต่อไปปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบไอ้นั่นเลย เนี่ยชอบไปปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้
ได้เลย
ได้
นิยายดูดานรับสุดมูลขนาดนับ ไม่นานปี
นี่ไงอันนี้ก็มี
แต่งเหรอ
ทำอาหารได้เนี่ย
เสียงพวกเนี้ย หัวใจของหนูอย่าคน
แล้วอีควายคนน้ำตาลไงอีควายคนมันจะอร่อยไหม
บ้านหนูกินน้ำตาลนะ
ไม่มันตกอยู่ข้างล่าง
โอเค ไม่เหลือ แล้วไม่บอกว่าตกลงได้
ฉันยังคนให้มันตกอยู่ข้างล่าง
เลยไม่อยากให้ใคร เข้ามาใกล้เธอ รู้สึกจนเธอไปเสือกไปนั่งล่างโอ้ย
ผมไม่ได้
ใกล้ รู้สึกยอมว่าทุกคำให้เธอรักฉันหมดทางหัว เท่านั้น ใครจะยอมให้คนที่เรา
ลงไฟ
รัก ของ